ล่าสุดเองโดนัลด์ ทรัมป์นะคะที่อาจจะเป็นผู้ชิงชัยในตำแหน่งประธานาธิบดีคู่กับโจไบเดนในการเข้ามาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะก็ดูเหมือนว่าอาจจะนั่งไม่ค่อยติดเก้าอี้สักเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าล่าสุดคณะลูกขุนนิวยอร์กนะคะได้ลงมติตัดสินให้โดนัลด์ ทรัมป์ซึ่งเป็นอดีตประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยนะคะมีความผิดอาญาทั้งหมด 34 กระทงด้วยกันค่ะ ถามว่าเป็นเรื่องอะไรล่าสุดนี้เป็นเรื่องของการปลอมแปลงเอกสารนะคะที่เป็นการบันทึกทางธุรกิจในการที่จ่ายเงินลับๆให้กับดาราหนังผู้ใหญ่นะคะนั่นก็คือ Stormy Daniels มูลค่าสูงถึง 130,000 ดอลลาร์สหรัฐผ่านทนายความส่วนตัวของเขาซึ่งเกิดขึ้นในช่วงก่อนเลือกตั้งปี 2016 นะคะถามว่าทำไมต้องทำแบบนั้นเพราะว่าโดนัลด์ ทรัมป์เนี่ย ในการตัดสินของศาลนะคะบอกว่าเขาอยากจะปกปิดความสัมพันธ์ลับๆกับดาราหนังผู้ใหญ่คนนี้ที่มีมาตั้งแต่ปี 2006 นั่นเองค่ะโดยเรื่องนี้นะคะทำให้ทรัมป์ในวัย 77 ปีเนี่ยนะคะก็อาจจะดูเหมือนว่าเป็นคนแรกเลยนะคะที่ถูกดำเนินคดีอาญาแล้วก็ถูกตัดสินว่ามีความผิดในฐานะอดีตผู้นำสหรัฐซึ่งรายงานระบุนะคะว่าคณะลูกขุนเนี่ยมีทั้งหมด 12 คนนะคะในศาลนิวยอร์กใช้เวลาไต่สวนราวๆสัก 6 สัปดาห์ด้วยกันก่อนจะมีคำวินิจฉัยออกมาเมื่อเช้าตรู่ที่ผ่านมานี่เองตามเวลาบ้านเรานะคะว่าทรัมป์นั้นผิดจริงค่ะคำถามคือโทษจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวรอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 11 กรกฎาคม 10 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นนะคะซึ่งจะมีการประกาศว่าโทษของโดนัลด์ ทรัมป์ในคดีนี้เนี่ยเป็นอย่างไรแต่ว่าถ้าดูตามกฎหมายแล้วมีการประเมินกันนะคะว่าทรัมป์จะต้องมีโทษจำคุกสูงสุดถึง 4 ปีด้วยกันโดยรายงานระบุนะคะว่าทรัมป์เองก็รับฟังคำตัดสินด้วยอาการที่ค่อนข้างสงบนิ่งค่ะตรงกันข้ามกับเอริก ทรัมป์นะคะลูกชายของเขาที่ยืนอยู่ด้วยกันแล้วก็แสดงความไม่พอใจแล้วก็ขุ่นเคืองออกมาอย่างชัดเจนเพราะว่าหัวหน้าคณะลูกขุนเนี่ยนะคะถ้าไปดูตอนไลฟ์เนี่ยก็จะเห็นเลยนะคะว่าอ่านคำตัดสินว่าทรัมป์มีความผิดซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะแล้วก็บอกว่านี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ด้วยที่อดีตผู้นำสหรัฐมีความผิดอาญาและถูกตัดสินว่าผิดนะคะที่ผ่านมาทรัมป์ยืนกรานปฏิเสธเรื่องเงินค่าปิดปากที่มอบให้กับอดีตดาราหนังผู้ใหญ่มาโดยตลอดแล้วก็ยืนยันหนักแน่นว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้กระทำความผิดใน 34 กระทงที่มีการกล่าวหานะคะแล้วก็เรื่องการแจ้งข้อมูลธุรกิจไม่เป็นความจริงนั้นตนก็ไม่ได้ทำค่ะแต่อย่างไรก็ตามศาลได้ตัดสินออกมาเรียบร้อยว่ามีความผิดนะคะหลายฝ่ายมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยการตัดสินของศาลในครั้งนี้แน่นอนว่าหนึ่งก็คือจะจำกัดอิสรภาพของทางโดนัลด์ ทรัมป์นะคะแต่อีกประเด็นหนึ่งที่เราไม่พูดถึงไม่ได้ก็คืออนาคตทางการเมืองของเขาเพราะว่าเขากำลังจะชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐกับโจไบเดนในวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้ซึ่งถือว่าเป็นนัดล้างตานะคะจากก่อนหน้านี้2คนนี้เนี่ยนะคะเขาก็ชิงตำแหน่งกันแล้วก็โจไบเดนก็คว้าชัยไปได้ในช่วงปี 2020 นั่นเอง แล้วก็ถ้าไม่นับเรื่องคดีความทรัมป์กับไบเดนตอนนี้ต้องยอมรับว่ามีคะแนนค่อนข้างสูสีกันพอสมควรเลยนะคะบางสื่อบางรัฐเนี่ยนะคะก็มองว่าตัวทรัมป์เองมีโอกาสจะได้กลับมานั่งดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีด้วยซ้ำนะคะแต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวคงต้องดูว่าจะเป็นอย่างไรหลังจากศาลเพิ่งจะตัดสินว่าทรัมป์มีความผิดจริงซึ่งบรรดานักวิเคราะห์ทางการเมืองก็ประเมินนะคะว่าอาจจะทำให้บรรดาผู้สนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์เดิมเนี่ยตัดสินใจที่จะลดการสนับสนุนหรือบางครั้งเนี่ยนะคะก็อาจจะเปลี่ยนใจไปเทคะแนนให้ไบเดนก็ได้หรือถ้าไม่เปลี่ยนใจก็ไม่น่าจะต้องโหวตให้ทรัมป์อยู่ดีเพราะว่ามีคดีติดตัวอยู่แต่ว่าอย่างไรก็ตามหลายคนถามว่าแล้วจะมีผลต่อดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีหรือเปล่าถ้าเขาชนะการเลือกตั้งคำตอบคือไม่มีนะคะพูดง่ายๆคือทรัมป์ยังสามารถดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีต่อไปได้นะถ้าเขาชนะการเลือกตั้งและแม้ว่าจะถูกตัดสินว่าผิดในคดีปลอมแปลงข้อมูลทางการเงินเพราะว่าทรัมป์เองก็สามารถที่จะขอให้การกล่าวหาในคดีระดับรัฐบาลกลางเนี่ยถูกปัดตกไปได้ในฐานะตำแหน่งของผู้นำสหรัฐเนี่ยนะคะแล้วก็เจ้าตัวก็จะไม่สามารถถูกดำเนินคดีถ้าดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีพูดง่ายๆก็คือถ้าเขาขึ้นมาเป็นผู้นำสหรัฐได้จริงชนะโจไบเดนได้จริงเนี่ยนะคะก็อาจจะทำให้เรื่องนี้อาจจะถูกพักเอาไว้ก่อนรายงานระบุนะคะว่าคดีความที่มีการตัดสินครั้งนี้ถือว่าเป็นแค่หนึ่งในคดีทางอาญาทั้งหมด4คดีค่ะที่ทรัมป์กำลังเผชิญอยู่นะคะแล้วก็มีกระทงที่เกี่ยวข้องกับความผิดรวมแล้วเนี่ย88 กระทงด้วยกันนักวิเคราะห์บอกว่าจริงๆแล้วดูเหมือนคดีนี้น่าจะมีผลต่อทรัมป์น้อยที่สุดนะคะแต่คงต้องตามว่าอีก3คดีจะเป็นอย่างไร3คดีนั้นประกอบไปด้วยคดีที่เกี่ยวกับข้อกล่าวหาว่าทรัมป์เนี่ยพยายามพลิกผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีปี 2020 ที่พ่ายแพ้ให้กับไบเดนนะคะแล้วก็ยังมีคดีที่เกี่ยวกับการจัดเก็บเอกสารความลับด้านความมั่นคงของประเทศหลังจากหมดวาระผู้นำด้วยเพราะว่าทรัมป์เนี่ยไปถูกตั้งข้อหาในศาลรัฐบาลกลางฟลอริดาค่ะว่าเขาเนี่ยก่ออาชญากรรมเกี่ยวข้องกับการเก็บรักษาบันทึกลับของรัฐบาลหลังจากออกจากตำแหน่งในทำเนียบขาวเมื่อเดือนมกราคมปี 2020 แล้วก็ยังมีความพยายามของเขาในการป้องกันไม่ให้เจ้าหน้าที่รัฐบาลกลางเนี่ยไปกู้คืนเอกสารเหล่านั้นด้วยซึ่งทรัมป์นะคะก็ไม่ได้มีแค่คดีอาญาเท่านั้นนะคะเพราะว่าเขายังมีคดีแพ่งด้วยค่ะซึ่งคดีแพ่งตอนนี้อยู่ที่ศาลฎีกาในแมนฮัตตันนะคะแล้วก็มีการสั่งให้ตัวทรัมป์เนี่ยต้องจ่ายค่าเสียหายกว่า 450 ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับทางรัฐนิวยอร์กหลังจากเขาเนี่ยต้องรับผิดฐานฉ้อโกงธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับองค์กรของทรัมป์เองแล้วก็การประเมินมูลค่าด้านอสังหาริมทรัพย์เพราะว่าถ้าใครตามเขามาจะทราบดีว่าเขาเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มาก่อนด้วยนะคะและเขายังต้องเผชิญกับการตัดสินคดีหมิ่นประมาททางแพ่ง2ครั้งโดยคณะลูกขุนของรัฐบาลกลางก็ให้ชำระค่าเสียหายเกือบ90 ล้านดอลลาร์สหรัฐกับนักเขียนอีจีนแคโรค่ะเป็นผู้ให้การว่าทรัมป์เนี่ยไป กระทำชำเราเธอนะคะในช่วงกลางทศวรรษ 1990 ในห้องแต่งตัวของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในแมนฮัตตันซึ่งตอนนี้ทางด้านของโดนัลด์ ทรัมป์เนี่ยกำลังยื่นอุทธรณ์คำตัดสินของคดีแพ่งทั้ง 3 คดีที่บอกไปส่วนคดีอาญาตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตัดสินด้วยนะคะซึ่งแน่นอนค่ะว่าไม่ว่าจะคดีไหนก็ตามตอนนี้น่าจะส่งผลต่อการลงคะแนนเสียงนะคะของคนอเมริกันที่จะให้กับเขาหรือแม้แต่บรรดาผู้สนับสนุนที่อาจจะตัดสินใจเปลี่ยนไปหลังจากได้ทราบผลของแต่ละคดีแล้วนั่นเองค่ะ
ก็ถือว่ามาครบเลยนะคะ ทั้งแพ่งทั้งอาญาเลยพี่เฟิร์นแล้วคือมีหลายกระทงด้วยนะคะในตอนนี้มันกลายเป็นว่าปกติเนี่ยในช่วงประมาณ
ถูกต้องค่ะ
2 ปีที่ผ่านมารู้สึกว่าเรื่องนี้ดูเงียบไป แล้วก็จะมาแดงกันในช่วงใกล้ๆจะเลือกตั้ง
ถูกต้องนัยยะทางการเมืองนะคะอาจจะใช้เวลานานหรือเปล่าแต่ก็ไม่แน่ใจแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าผลทางการเมืองก็มีผลต่อมิติของการตัดสินด้วยเหมือนกัน
ด้วยค่ะ ใช่
ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ